สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญให้เบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้เหรียญห้าสิบตังค์ปีสี่ศูนย์เด้อพี่น้อง เหรียญห้าสิบตังค์ปีสี่ศูนย์ นี่ปีสี่ศูนย์ นี่เหรียญห้าสิบตังค์สมัยตะกี้เด้พี่น้อง นี่ ปีสี่ศูนย์พี่น้อง เอาไว้นี้ อันนี้ อันนี้ปีสามแปดพี่น้อง เหรียญห้าสิบตังค์ปีสามแปดเด้อพี่น้อง นี่ปีสามแปด มันหน่อย มันมองบ่ค่อยเห็น ป้าเดือนตาบ่ดีนำ เบิ่งพอหน่อยๆนี่ ปีสามแปดพี่น้อง รัชกาลที่เก้า ปีสามแปด ปีสามแปดพี่น้อง ปีสามแปด เอาไว้นี่ นี่อีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ก็ปีสามแปดเด้อพี่น้อง เหรียญห้าสิบตังค์ปีสามแปด นี่ก็สามแปดคือกัน สามแปด นายหลวง รัชกาลที่เก้า อันนี้ปีสามสามเด้อพี่น้อง อันนี้ปีสามสาม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นเหรียญห้าสิบตังค์เด้อพี่น้อง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามอันนี้ สามสิบสาม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญน้อยเนาะค่ะเนาะ เหรียญน้อยๆหนึ่ง เหรียญน้อยๆ สามสิบสามเอาไว้พี่ อันนี้พศอัน อันนี้พศอิหยังวะเนี่ย อันนี้เป็นมาจั่งซี้เด้พี่น้อง ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดอิหยังเด้ มันเป็นมาจั่งซี้แต่พัดอั่นได้มา มันสิมีอั่นตัวหนังสืออยู่หั้น เขาปั๊มผิดพลาด ตัวหนังสือเป็น เป็นเองตั้งแต่ได้มาพู้นน่ะ อันนี้ปีสี่สิบเอ็ดพี่น้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเห็นบ่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้เขาปั๊มผิดพลาดเองเด้พี่น้อง ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดเด้ มันบ่ได้ลอกอิหยังเด้ เป็นมาเอง เป็นมาจั่งซี้แต่พัดใด อืม ตัวหนังสือเห็นบ่ เป็น เป็นเองพี่น้อง นี่ตัวหนังสือ เขียนว่าประเทศไทยอยู่ เขาเป็นจั่งซี้เอง นี่เขาเป็นจั่งซี้บ่มีรอยกระตุดกระติดเด้นี่ เขาเป็นเอง อันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลขห้าสามตัวเลยพี่น้อง เลขห้าสามตัว อันนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญยี่สิบห้า นี่พศเท่าไหร่น้อนี่เนาะ ตัวน้อยคักน้อยแน่ พศอิหยังน้อ อันนี้ก็พศสี่สิบพี่น้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยี่สิบห้าตังค์สองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้าสิบตังค์สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีอยู่สองเหรียญ มีอยู่สองเหรียญพี่น้อง อันนี้สี่สิบ มีอยู่ นี่ พศสี่สิบ มียี่สิบห้ากับมีอั่นห้าสิบตังค์ เหรียญห้าไปเรียนบ่ทันได้ค้นเบิ่งอยู่ เหรียญบ่ทันได้ อันนี้อัน อันเหรียญห้าสิบตังค์คือกัน อีกซุมหนึ่งเด้นี่พี่น้อง ซุมนี้สิมีอั่นวัดอันนี้ เขาเอิ้นวัดอิหยังน้อ ธาตุทองติพี่น้อง ป้าเดือนก็บ่รู้จัก อันนี้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด เหรียญเก่าแล้วเนาะ เหรียญเก่าแล้ว นี่ก็เหรียญซุมเก่า อันนี้เหรียญซุมเก่า อันนี้เหรียญเก่าเหรียญแก่แล้ว แต่ป้าเดือนเก็บไว้แต่โดนโดน เหรียญเก่าแต่ป้าเดือนเก็บไว้แต่โดนโดน อืม เปิดไฟส่องเอาพี่น้องค่อยเห็นหงส์ คันบ่เห็นหงส์เลย ป้าเดือนเก็บไว้แต่โดนโดน นี่ก็คือกัน เก็บไว้แต่โดนโดนพู้นพี่น้อง นี่ก็คือกันเก็บไว้แต่โดนโดน นี่สองพันห้าร้อยพี่น้อง สองพันห้าร้อย บ่ค่อยเห็นหุงล่า อันนี้ก็ อ้าว ไฟดับแล้ว ไฟดับแล้วพี่น้อง ไฟบ่ค่อยหุ่ง เอาใหม่ อ้าว ดับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟบ่ค่อยดีแล้วบัดนี้ ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทั่วโลกเด้อพี่น้อง Thank you you so much my friend thank you thank you See you next time ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกการติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอาไว้อั่นติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ป้าเดือนก็มีส่ำนี้ล่ะ เอามารีวิว ป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายบ่รู้จักราคาเหรียญดอกพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆ ตามที่คนมักกันเก็บเหรียญซื่อๆ มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนเห็นเพิ่นถามราคาเหรียญ ป้าเดือนบ่รู้เรื่องนำดอก เพราะว่าป้าเดือนนั่นบ่รู้จริง ป้าเดือนก็บ่กล้าเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนก็แค่นำมาเสนอเรื่องรีวิวเหรียญซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ อั่นเพิ่นมาถามป้าเดือนว่า คือบ่บอกราคาพะนะ ป้าเดือนบ่รู้จักพี่น้อง ป้าเดือนไปเบิ่งอยู่ อั่น เขาเจ้าบอกกันอยู่ อยู่ตามคลิปเขาเจ้า ไปเบิ่งหลายอาจารย์อยู่ แต่ว่าป้าเดือนสิเอามาเว้าก็บ่ได้ เพราะว่าป้าเดือนบ่รู้แจ้งเห็นจริงเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่เลยบ่อยาก อั่น เว้า เพราะว่าป้าเดือนบ่ อั่น อันนั้น คันเห็นจริงด้วยตาเปล่า อันนั้นอีหลีป้าเดือนจั่งค่อยสิกล้าเว้าเต็มปาก ป้าเดือนบ่กล้าเว้าดอก แค่เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง น้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณหลายๆ หวัดดีค่ะ